ไขข้อข้องใจ คนท้องควรกินอินทผลัมวันละกี่เม็ด คุณแม่ท้องหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคนรอบข้างบอกให้กินอินทผลัมตอนท้อง เพราะมันมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง แต่ด้วยความที่อินทผลัมนั้นมีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มน้ำหนัก จึงทำให้เกิดคำถามตามมาว่า คนท้องควรกินอินทผลัมวันละกี่เม็ด แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่า สารอาหารและประโยชน์ที่จะได้รับจากการรับประทานอินทผลัมตอนท้องนั้นมีอะไรบ้าง สารอาหารในอินทผลัม อินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน เค แคลเซียม ซัลเฟอร์ เหล็ก โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมงกานีส แมกนีเซียม และน้ำมันโวลาไทล์ แถมยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยในการลดอาการท้องผูกในระหว่างตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ประโยชน์ของการรับประทานอินทผลัม เชื่อกันว่า ประโยชน์จากการรับประทานอินทผลัมนั้นจะช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมดลูก ช่วยให้มดลูกบีบตัวในช่วงการคลอดได้ดี อีกทั้งยังช่วยลดอาการตกเลือดหลังคลอด และบรรเทาอาการซึมเศร้าได้อีกด้วย สำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่ การรับประทานอินทผลัมจะช่วยเพิ่มสารอาหารสำคัญในน้ำนมแม่ ซึ่งสารอาหารที่ได้จากอินทผลัม เมื่อลูกทานนมแม่จะช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรง และนอกจากอินทผลัมจะมีประโยชน์กับคุณแม่ท้องแล้ว ผลไม้ชนิดนี้ยังมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชายอีกด้วย เพราะอินทผลัมมีสารฟิลกูลีน ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ และช่วยบำรุงการหลั่งน้ำเชื้อของผู้ชายได้เป็นอย่างดี คนท้องควรกินอินทผลัมวันละกี่เม็ด ด้วยความที่อินทผลัมเป็นผลไม้รสหวาน น้ำตาลสูง หากรับประทานมากไป อาจส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ ดังนั้นช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์ควรกินแต่พอดี วันละไม่เกิน สามถึงห้า เม็ดก็พอ หลังจากนั้นแนะนำให้รับประทานเป็นของว่าง เสริมในช่วงใกล้คลอด หรืออาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนที่แปดของการตั้งครรภ์ก็ได้ สำหรับปริมาณที่ควรรับประทานในช่วงนี้ก็คือ ประมาณวันละ หกถึงเจ็ด เม็ด ถึงแม้อินทผลัมจะมีประโยชน์มากมาย แต่เราก็ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะอาหารทุกชนิดจะให้ประโยชน์เมื่อเรารับประทานในปริมาณที่เหมาะสม หากรับประทานในปริมาณที่พอดี รับรองว่าทั้งคุณแม่และลูกน้อยจะมีสุขภาพที่ดีแน่นอน แม่ท้องควรกินอินทผาลัมในช่วงเดือนสุดท้ายใกล้คลอด เพราะว่า หนึ่ง สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมดลูก สอง ช่วยให้มดลูกบีบตัวในช่วงการคลอดได้ดี สาม ช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าหลังคลอด สี่ ช่วยบำรุงน้ำนมแม่ ประโยชน์อื่นๆที่ได้จากการรับประทานอินทผาลัม ช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยป้องกันโรคตาบอดแสงหรือภาวะมองเห็นไม่ชัดในเวลากลางคืน ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ สาเหตุจากระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและความดันโลหิตต่ำ ช่วยแก้กระหาย แก้อาการเจ็บคอ ช่วยในเรื่องระบบประสาท ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี เมื่อทราบถึงประโยชน์อันมากมายของอินทผาลัมแล้ว คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็อย่าลืมหามาไว้รับประทานกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รอบรั้ว ครัวเบาหวาน